สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนการใช้งานระบบ GPS ของ Product AED Mindray นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมี Account ก่อนนะครับ โดยในส่วนนี้ทางบริษัทจะขอข้อมูลเพื่อสร้าง Account ให้นะครับหรือหากยังไม่ได้ Account ขอให้ทางบริษัทสร้างให้ได้เลยนะครับ โอเคครับและหลังจากที่เราได้รับ Account มาแล้วเรามาลองล็อกอินเพื่อ ลองใช้งานระบบกันนะครับตรงนี้ส่วนนี้ผมมี Account อยู่แล้วนะครับผมก็จะกรอก Account ที่ได้รับมานะครับแล้วก็กรอก PIN ตามที่ขึ้นแสดงอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับเราจะพบกับหน้าต่าง Home นะครับโดยหน้าต่างนี้นะครับจะแสดงภาพรวมของเครื่อง AED ทั้งหมดนะครับเช่น เครื่องที่ register ไว้นะครับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับสถานะปกติไหมมีการ flush ไหมนะครับหรือมีเครื่องออฟไลน์หรือเปล่านะครับโอเคครับทีนี้ เราจะเข้าไปหน้า Management ยังไงครับให้มากดตรงโลโก้สีแดงของคำว่า Mindray ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ หน้าต่างนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างของ Device List นะครับในส่วนของหน้าต่างนี้ครับจะมีเมนูด้านบนให้เราเลือกใช้งาน ได้อีกทีหนึ่งนะครับ โดยจะมีเมนูดังนี้นะครับเป็น Device Management Event Management นะครับ Location Offset นะครับ Permission Management นะครับแล้วก็ System Management นะครับส่วนตรงหน้า Home ตรงนี้ครับคือจะกลับไปหน้าแรกนะครับแล้วก็รูปปุ่มที่เป็นตัวคนตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยน password ดูข้อมูลของเรานะครับดาวน์โหลด manual หรือว่าออกจากระบบนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาไล่ทีละเมนูนะครับมาเริ่มกันที่เมนูแรกนะครับเมนูแรกนะครับจะเป็น Device Management นะครับ ตรง Device Management เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับจะขึ้นตัว Device List กับ Device Detail มาให้เราเลือกอีกทีนึงนะครับในส่วนของหน้าต่างนี้จะเป็นในส่วนของหน้าต่าง Device List นะครับ Device List ตรงนี้เราสามารถที่จะ ดูสถานะเครื่องเป็นภาพรวมที่ละเอียดกว่าหน้าแรกได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เราดูที่เครื่อง 9096 นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ Device Mode เป็นอะไรนะครับ Device สถานะเป็นอย่างไร Status นะครับแบตเตอรี่ Capacity เหลือเท่าไหร่นะครับ แผ่นแพดปกติไหมนะครับ หมดแผ่นแพดหมดอายุเมื่อไหร่นะครับแล้วก็สถานที่ตั้งนะครับ ทีนี้หน้านี้นะครับยังสามารถที่จะ add device ได้ด้วยแล้วก็สามารถ export หรือ import ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปในหน้านี้ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมในคลิปถัดไปให้ฟังนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เราสามารถที่จะ search เป็นเครื่องในกรณีถ้าอนาคตเรามีเครื่องเยอะๆแล้วนะครับก็สามารถ search เป็น serial number ได้นะครับ ให้มันแสดงหรือว่า search เป็นกลุ่มของ device mode device status แผ่น pad status ก็ได้นะครับ โอเคครับถัดมานะครับจะเป็นตัว device detail ในส่วนของหน้า device detail ตรงนี้นะครับเราจะ ดูที่เครื่องอย่างละเอียดนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมอนุญาตกลับไปที่ device list สักครู่นะครับ อย่างเช่นผมอยากดูข้อมูลของเครื่องนี้นะครับ ผมกดไปที่ device detail แล้วก็กด serial number search นะครับกด enter ปุ๊บ ตัวหน้าระบบก็จะแสดง คุณภาพของตัว อุปกรณ์ต่างๆครับแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหมดอายุเมื่อไหร่นะครับแผ่นแพดหมดอายุเมื่อไหร่เหลือเวลากี่วันนะครับ location ปกติไหมปกติก็คือจุดที่เราติดตั้งนะครับแล้วก็ตัว network ที่เรา include ตัวซิมเข้าไปให้ในตัวอุปกรณ์แล้วนะครับ เมนูถัดมานะครับจะเป็นเมนู Event Management นะครับ เมนูนี้นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนสถานะต่างๆของเครื่องนะครับเช่นมีการสั่นของเครื่องไหมมีแจ้งเตือนอะไรมาบ้างนะครับมีเครื่องออฟไลน์หรือเปล่าประมาณนี้เราสามารถเช็คจากในเมนูเหล่านี้ได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับเมนูถัดมานะครับเมนู Location Offset นะครับเมนูนี้จะเป็นการบอกการเคลื่อนย้ายของตัวอุปกรณ์ที่อยู่ในระบบเรานะครับว่าเคลื่อนย้ายจุดที่ register ไว้กี่กิโลเมตรนะครับโดยของตัวระบบผมตั้งไว้ที่5กิโลเมตรนะครับตัวนี้เป็น history ของตัวอุปกรณ์ที่มีการเคลื่อนย้ายนะครับแต่ละก็ขึ้นว่า move นะครับ อย่างตรงนี้ ตอนนี้เราติดตั้งไว้ที่รัชดานะครับที่ออฟฟิศเรา เคลื่อนย้ายไปกี่กิโลเมตร นะครับส่วนเมนูถัดมานะครับ Permission Management นะครับก็คือ User Management นะครับในส่วนนี้จะเป็นการสร้างหรือ Create Account ให้กับทีมงานแล้วก็หรือจะเป็นลูกค้าของผมอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการสร้าง Account จากตรงนี้เพื่อส่งให้ลูกค้าใช้งานครับ เมนูสุดท้ายนะครับ System Management นะครับการตั้งค่าการแจ้งเตือนหรือการส่งอีเมลของตัวอุปกรณ์นะครับอย่างเช่น ตรงนี้นะครับเราจะตั้งค่าให้ส่งว่าแผ่นแพดจะหมดอายุให้เลือกที่กี่เดือนแล้วให้แจ้งเตือนนะครับแล้วก็กด save ให้ส่งเป็นอีเมล period ไหม แล้วก็เรื่อง location offset ครับว่าให้เคลื่อนย้ายเกินกี่กิโลนี่นะครับ แล้วก็ตัว voice alarm เตือนของตัวอุปกรณ์นะครับถึงลูกค้าที่ใช้งานระบบ GPS Product Mindray นี้อยู่ต้องการสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อกลับมาที่บริษัทได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ